คาเท่าไรก็จำติกันละติกับเจ้าของดิน
โดยโดยมาตีแล้วโดยโดย
แต่ว่าเฮาสิว่าจังซี่เรื่องมื้อเช้านี่คือกูเจ้าว่าเนาะคำว่าทางอำนาจบ้านเพิ่นมายังยื่นให้ตกอยู่ในสี่แสนเนาะเขาว่ามื้อเช้านี่เนาะ
อ่า อ๋อ โดย โดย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 
บัดนี้หน่วยสองเบื้องหน่วยเบื้องหน่วยสิบสี่แล้วก็หน่วยสิบสามเพราะว่าเขาเห็นดีมันเอกภาพกันละตกหน่วยหนึงอันเบื้องนี้อันสามแสนหน่วยเบื้องนั้นสามแสนเป็นหกแสนเออจึงเอาบวกเขาเป็นล้านหนึงเด้
เฮ้ออันในบ้านเอาปลากระป๋องให้เมื่อซิมกับสปอนเซอร์เด้อ
เจ้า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 อ่าขอบใจอ่ะ
โดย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 กระมุกขอบใจหลายๆบืน
อ่ะขอบใจมื้ออื่นเอา
บืนเจอกันเด้อเบิ่งเลยเอาไปกินไปกินก่อนเอ้ยเด้ออ่ากินนั่นน่ะสมมุติว่าเจ้าเป็นไข้แห้งนี่ก็กินข้าวแรงแล้วแล้วก็อ่ากินสองเม็ดได้นอนเด้ออ่าถ้าว่าเป็นธรรมดาก็กินเทื่อละเม็ดเช้าเที่ยงแลงเด้อพอ ขอยากมาดิ
ยังอีก
ไอ้
เนาะ
บ่ได้ได้ขอบ่ได้ได้น่ะเอาโอเค
หนาวห่มผ้า
พี่น้องเอ้ยห่มผ้าห่มผ้าบ่ไหวละ
อู้เย็นเนาะตอนค่ำๆแรงๆ
ใช้ช่องไรเป็นช่องไรบาทนี่ของไผ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเปิดช่องกันพร้อมกันเลยบ่เนี่ย
พร้อมกันได้ไหมนี่
โอ้
เอาแบบสไตล์ลุงพลได้ไหมบัดนี้นะ
บอกไปบอกโยงใจไปย่างของลุงพล
เอากล้องจี้บาทเดียวเด้กล้องซูม
กล้องซุ่มบ่ อืม
นี่คือกันแน่นี่เนาะมาพบพ่อกันตอนค่ำๆแรงๆบัดนี้พี่น้องเลย
โดยสบายดีเด
โดยอ่ะสบาย้ดี
อพี่น้องเอ้ย
ทั้งสองกล้อง
อ่าโดยทั้งสองสองช่องเลยบบุญมันป่ากับบ่เตียงทอง channel
พี่น้องเนาะ ช่องเลยครับบ่าวเตียงทอง channel บ่
แมน channel channel
อืม
อ่าบ่เตียงมื้อนี้สิมาอ่ากับบ่บุญกับบ่ยาว
โดย
คุณยาวโคตรโลดพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอ่อมาซื้อที่ให้ทางอันน่ะ
สบายดีพี่น้อง นักสีของเจ้าคือกันแหละ
อ่า ฮะอ่าเอื้อยเอื้อยฟังเกาะเนาะ
จักเอื้อยยังค่อย
ลูกลูกรัสเซียฮะกล้องเจ้าก็เปิดป้าไปฉันได้บ่
บ่ค่อย
<laughs> บ่
ฝากน้องเพิ่นไว้
โอ้ยธรรมชาติกับธรรมชาติเกินประตูมาพี่ประตูมาพี่
น้องมาพี่ก็ได้พี่น้อง
ตายพี่น้องหนาวเพิ่นก็ชุมไปอยู่กองไผ่ไผ่กองไผ่มัน
แม่นอยู่กองไฟกองไฟ
โดยโดยประตูนี่เจ้าของที่เพิ่น
อ่ะ
มาพี่มาพี่มา
ฮะ
เออสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
สบายด
โอี
โอ้้ยดีใจบ่ใช่ที่ใหม่
โอ้บอยก็ดีใจแหละ
ดีใจ
เออดีใจ
อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ห่มผ้าก็ได้เนาะดีใจเนาะ
เออ
โอ้
<laughs>
โอ้ย
มานอนก็ได้บ่มื้อนี้
ว้าวว้าวเราเรากันเนาะ
<laughs> เนย
เออพี่น้องไปผู้มาเลยป๊าดตัวอันนั้นก็ทำครือครือมาให้กว่ามุสลิม
เนาะ สบายดีจ้ะเนาะ
เด้อเด้อ
เออ
สบายดีนะพี่
เออ
โอ้
น้อง
มามาพี่มาพี่สบายดีสบายดีช่องบ่ยาว
อ่า
เนาะ
โดย
ด้วย
อืมอย่าว่าสั้นว่าซี่ได้พี่น้องมันหนาวอีหลีเนาะ
หนาวแฮง
เนาะ
เอาพี่น้อง
สามช่องเลยบ่อยู่นี่
โอ้สามเลย
สามช่อง บ่ยาวบ่บุญบ่เตียง
อ่า
สอง
เพราะว่า
กราบสามบาทอีก
สามบาทเลย อ่า
อ้าวจะเจ็ดประธานป้องกัน
เนาะ
เลย
โดย
เออ
มันหนาวแห้งพี่น้องเลย
ถึงเวลานัดมาเลยเนาะ
เลยเอาประตูยับเกาะกลางพระเจ้าเออ
ทาง ยังในบ้านเพิ่นมาเรียบร้อยบ่
ใช่ในบ้านเพิ่นมาน่ะเนาะ ในบ้านก็อยู่กองไผ่พู
เพิ่นสิเว้าให้ฟัง
ข้อยก็ได้ว่าถามว่าบ่ทีเดียว
อ๋อ
อาบอกให้ฟัง
ทีเดียวเลย่
อ่าจักก็สิเว้าหยังละ
เอา เจ้าก็ฟังแต่เจ้าแล้วก็มาสอนให้ข่อยฟังก็ได้หรอก
บ่บ่ได้เลยข้อย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปประตูนะ
เลย
มาแล้วก็ใส่แล้วแล้วข่อยบ่ได้บอกอะไรเรื่องอะไรแล้ว
มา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 
อ่า ไปพี่น้องเอ้ย มันยังนะใช่นักมวยนะ ใช่นักมวยมื้อนั้นนะ มันตกเออมีความเจ้าแล้วบักล่ะ
เออเก็บไว้
จังบ่จักความเบายาวนี่
บ่บุญแน่
เออเย็บกว่ารถข่อยนะผมกว่า เฮ็ดไป เอาแต่สิเฮ็ด
เอาแต่สิเป็นเนาะ
เนาะเออแต่สิเป็น
โอ้ย
วันนี้
ปา
ใส่ทางน้องนางและจับกล่อง
โดยสบายดีเด้อสบายดีอีกรอบ
เออสบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปิงไฟก่อน
ออกตะกองไฟบ่ได้เนาะ บ่ไหวละพี่น้องเอ้ย
ต้องได้ดังไฟแล้วบ่ดังบ่ได้มันหนาวเด้
เออโดยโดย จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยใช้มาพร้อมเพรียงกันเบิดละบ่
มาแล้ว
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
มาเองลุง
อืม
เออพอจ้างเราอยู่ได้เนาะ
ฮะ อันนี้
อ่า
จะจ้างเท่าไรตะกล้องจ้ะน่ะ
โอ้มี
มีเท่าไร
สามสี่ห่อนี่นะ
สามสี่ห่อ
ต้มแล้วว่าต้ม
ตาย
ยัง
ยังมันต้มซ้ำ
เออเออ
โดยยังบ่ทันตก
เออบ่มีอ่าบ่มีว่ะบ่ยาว จ้างมีบ่
โดย
อ่าบ่เตียงนี่จ้างปิ้งไก่ไป อัปเกรดขึ้นหน่อยนึง
เอ
บ่จ้าง
อ
อ่า
จ้างไปนะบ่
โอ้
ฮะ
เอาจ้างไงบ่เรา
อันนี้ยังนี่
บ่ตูนนี่
มุสลิมไม่ใช่เนี่ย
เลย
มุสลิม <laughs> จ้างมุสลิม
บ่ไล่ไล่พี่น้องเอ้ย
บังบ่
อ่ะมันดาวเด้
อาบังพี่อาบังพี่
เออ
เออ
เตี้ยแต่ปอดอยู่
พุ่นเอาไว้
ใครใครรู้ตี
เป็นตะวังเตี้ยแต่ปอดอยู่
มันดาวได้
เอาอาบังขยีเลย
โอ
โอ้ย
เออ้
กองไฟกอง
นี่
ใช้เด็กน้อยก็หลายใช่นี่ล่ะ
ไฟมัน
มาเยอะเยอะไป
มันเคยได้กินขนม
เนาะ
เดี๋ยวพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อก่อนเจ้าเนี่ยเราบ้าว่าเวียกก่อน
เอ้ย
เบิดแล้วขนมนะล่ะ
อ่าเราบ้าโอ้ยเจ้าฝ่า
ยังล่ะ
ฝ่ามืออรหัน
ฝ่ามืออัน
เออเมย์แล้วเองบ่
อะไร
เออแม่
เออใครยื้อเมย์แล้วเองยาแล้วดอกเออ
อย่าไปตีลูกกันได้ดิ
เออ เมย์แล้วตีเอง
นึกว่าอันพากระตุกลอยลงมาสิดอก
เออ เออพี่น้องเอ้ย
รถ
อ่าอ่าพี่น้องเนาะ
อ่าเย็น
มาใช้บัตรนี้ทั้ง
ได้อันได้ยินอ้ายว่าจะก็ยังจัก
ให้
เออนี่แหละสิเว้าจังซี่เนาะ
จักจังหน่อย
อ่า
ว่าเรื่องดินนี่นะมันบ่เขาฟังลักเรียบร้อยแล้วฟังแดนต่อแดนนะแต่ว่าพยานเขาก็มาหนึ่งสองนี่พยาน
อ่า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 
เด้เด้เด้โอ้ใกล้ๆนี่ สองคน
ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
เอออันนี้เลยมันแดนอยู่ฝั่งหัวพุ่น
เออเออเออฝั่งนี้นะทาง
พุ่นนี่พุ่นนี่ละแดนตัวนี้อยู่ เบื้องนั้น
เอ่อมาครบแล้วพยานเนาะ
เออแล้วก็แดนทางนี้เลยมัน เจ้าเฮือนตัวนี้
อ
แดนตัวนี้เขามาหมดแล้ว
ื ม
ใช้ใช้ทีฮอตใส่ฮอตใส่นี่
แม่นบ่เลยเด้อวงนี่ได้บ่บุญแม่นบ่เลยเด้อ
เลยจะเราคอยจิพาเลาะ
โดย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 
อ่า
แต่ว่าเว้าเฮาเว้าเวียกกันก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคโอเค
อืมเพราะอันว่าดินตัวนี้ล่ะเพราะว่ามีแต่การจะตั้งเฮานี่มันลงมายังยืนให้
น่ะอ่า
เออก็แล้วว่าเป็นจังได๋ก็ถือว่าเคยการจะตั้งยังยืนเนาะ
ได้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 
เอ้าตายครับ
อ่าตายแล้ว
มันแข็ง
มันแข็งมันหนาวได้บ่บุญ
มันหนาวมันฮด
อืมได้ได้ได้อ่ะค่อยใกล้ก็ได้แล้ว
ระบายสีเพราะว่าพยานต่อพยานเขาเห็นดีตกลงกันเนาะลองรอยกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้แบ่ง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เนื้อที่ได้แบ่งเขตให้แล้วได้ฟังลักไม้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าพยานเขาเจ้านะเพราะว่าทางข้าพเจ้าก็เพราะว่าเป็นผู้เสนำหน่วยเนาะ
โดย อืม
อืมก็ได้มาลงมายิงยืนให้ เออเป็นพยานให้เพราะว่าจะมันเป็นยังมาเมื่อหน้าตามภายหลังมันจะก็ผิดกันเนาะ
โดยโดย แม่นแม่น แม่นแม่น
เออเพราะว่าเขาเฮาจะลงแก้ปัญหาให้เขา
แม่นแม่นแม่น
เออ มันเป็นอย่างสั้น
อ่า มาตาตากล้องแข็งเย็นนะมาพี่ล่ามาพี่มายืนอยู่พี่มันบ่เห็นแล้วนะ
เป็นอันนี้แต่ว่าเรื่อง
อ่าอ่ามาพี่ตากล้องเพิ่นเออมันจะเออ
ประตูไปคุณประตู
อ่ามาพี่เจ้าของดินนะ
เออเออเจ้าของดินมานี่
ใช้เมียไปใช้เมียน่ะ
อ่า อ่าอ่า
ให้เมียเล็กน้อยเท่าน่ะ
เมียขาลูกเด้ เมียเมียขาลูกว่า
เมียแล้วซื้อหยังก็เฮาลืมเลยเลย
ซื้อซื้อแซด
ซื้อเซต
เออ
อ๋อจำง่ายๆเซตนี่
แซดแซด
แซดกันแล้วอืมเป็นอย่างนี้
เออเซตกันนี่เออ เออผมผมเว้าไกลนะเออ
แต่ว่าทางที่เจ้าก็ได้มาลง พื้นที่ในบ้านก็เริ่มมาซื้อดินให้เพิ่นเนาะแม่นบ่
แม่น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 
เออซื้อดินตอนนี้ จะมอบไม้ตั้งเฮือนตั้งศาลให้เพิ่นเนาะ
อ่า อันตั้งเฮือนน่ะยังบ่ทำว่าแต่ว่า
เออก็ว่ามีแต่ซื้อดินให้
แม่นชื่อดินก่อน
เออ
อ่าถ้าว่ามันมีงบมีหยังมาก็จังว่ากันต่อไปหั้นนะ
แม่น แต่ว่าเราคมราคาเท่าไหร่ก็จำติกันละทีกับเจ้าของดิน
โดยโดยมาตีแล้วโดยโดย
แต่ว่าเฮาสิว่าจังซี่เรื่องมื้อเช้านี่คือกูเจ้าว่าเนาะคำว่าทางอำนาจบ้านเพิ่นมายังยื่นให้ตกอยู่ใน
อ่า อ่า โดย
สี่แสน เนาะเขาว่ามื้อเช้านี่เนาะ
โดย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 
บัดนี้หน่วย สองเบื้องหน่วย เบื้องหน่วยสิบสี่แล้วก็หน่วยสิบสามเพราะว่าเขาเห็นดีมันเอกภาพกันแล้วตกหน่วยนึงอันเบื้องนี้อัน สามแสน หน่วยเบื้องนั้น สามแสน เป็น หกแสน เออที่มาบวกเขาเป็นล้านนึงเด้
เฮ้อ ล้านหนึ่งละบาทนี่
เออมันเป็นจังซั่น
อ
มันยังมันมันหลายๆหน่วยสิบ่
ื ม
เออมันเป็นสองหน่วยเด้สองกลุ่มเลยในบ้านเขา แต่ว่าเขาก็เขาก็ได้ผ่านเขาหมดแล้วเขาก็มามอบให้คอยให้คอยเป็นผู้เว้า เออเพราะว่าคันบ้านนั่นมายังยื่นให้ก็สี่แสนเด้เมื่อเช้าของล้านนึงแต่สี่แสนนั่นล้านล้านนึงตอนแสนนึงเขาเอาบ่เมื่อเช้าเนาะค่อยเว้าเด้
อ่า
ล้านละแสน
อืมล้านละแสน
อ่าตะเกาตะเกาก็มันมันจบแต่ขั้นบ้านอันก็แล้วแต่ว่ามันคือไปหลายบ่อนแท้
บ่เพราะว่ามันเป็นแต่ขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นได้เขาเฮ็ดเวียกอยู่พี่ได้
อื
เฮ็ดเวียกเท่านั้นได้ต้องเอาแต่ขั้นหน่วยหาขั้นบ้าน
ม
มันเป็นแนวนั้นได้เฮ็ดเวียกได้แต่ว่าเจ้าพอใจซื้อก็ซื้อเขาก็บ่ได้ว่าหยังดอก เออสิพอใจเอาให้ก็เอาให้ตอนนี้เพราะว่าเขายังยื่นให้
อืมอืมอืม อื บ่
และเป็นจังใดก็ อยู่ในความรับผิดชอบของเขาอยู่ในความดูแลของเขา เออเราก็พี่น้องต้องเถียงกันดินตัวนี้ก็มีแต่การจะตั้งเขาลงมาเผยแพร่ การจะตั้งเขามาใกล้เคียให้ มันเป็นจะได้มื้อหน้านะ
อืมอืม อันนี้เพราะว่าความหมายมันนี่คือทาง ทางผู้อันโตโตที่ซื้อดินที่ซื้อดินให้ให้ทางเอื้อยทางอันพ่อลุงเพิ่นนี่แม่นแม่นเงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากเฮามา อ่าแต่ว่าตัวที่จ่ายให้การจัดตั้งนี่เงินเฮาเองได้เรื่องของเรื่องหั่นนะ
อืม
ก็ได้ครับว่าพอจะขอกันได้ก็จะขอลดลงมาอีกหั่นนะเนาะ
เอาก็ก็ขอเบิ่งสามารถเท่าใดสิขอลงมาแต่เฮาก็ สิบอกกับเขาตึม
อืมเพราะว่าแต่ก่อน อ่าขอลงมาจากหน่วยละ สองแสน ก็ได้บ่ลดลงมาทางเบิดหัน แปดแสน เนาะ
ฮะเอาเอาได้
อ๋อเพราะว่านี่เงินเฮาเองน่ะต่างจากช่วยเราชื่อนะ
เออเออเอา เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออมีแต่ว่าอันนี้ก็ต่างช่วยกันเนาะ
อืมบ่เป็นหยัง เจ้าเจ้า
ทางอ้ายก็ช่วยทางนี้ทางเฮาก็ช่วยทางนี้หั่นนะ
เจ้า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 
อ่าโอ้นั่นก็อุ้มลูกผูกเต้ามาเลยพี่น้องเอ้ยลูกลูกสาวบ่
บ่เป็นหยัง เออ น้องน้อง
โอ้ ได้ลูกเลยเนาะ
น้อง
อ่าผูกได้ลูกเลย
เอาลูกสาวมาพิง
สบายดีด้วยล่ะ น้องซุกเพิ่น พี่น้องเอ้ย อืมผ่านไปเมื่อกี้นี่
อ่าคือจังซั่นแล้วแต่ว่าเป็นจะได้ก็ไปพยานเฮาพากันไป
อ่ามีแต่ว่า
พาเพิ่นไปเบิ่ง
อันอันมีแต่ว่านั่นแหละก็อันไอ้มามาเซ็นแล้วบ่อันใบใบใบซื้อขาย
บ่บ่เซ็นก็ได้มีแต่ว่าเฮาเคยมีแต่เขาพยานให้เด้
เอา
พยานให้ซื้อได้
ต้องมีเด้อ
มันต้องมีแล้วว่าแต่เก่า
บ่เซ็นมันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
มีแต่เขาพยานให้
โอ้บ่เซ็นมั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 นต้องมีใบซื้อขายแล้วว่าห้องเพื่อนเจ้าก็มีแล้วป่ะฮ่า
บ่บ่ขอโทษเนาะถือว่าพยานบ่อยู่ได้ซะแล้ว
อ๋อมันมันบ่มัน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 ก็บ่คักปานใดมันต้องมันต้องมี
บ่คันเพราะว่าบ่จักได้มื้อนี้มันบ่ได้
อ๋อคือมื้อหน้ามาเฮ็ดให้ได้
เออมื้อหน้าเราค่อยเฮ็ดให้
อ๋อ อ๋อแต่มันยังสิเฮ็ดให้อยู่
เออสิเฮ็ดให้
อ๋อโอเคโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมข้อยสิเฮ็ดให้
อ่าอยากฮู้แค่นั้นแหละ
แล้วเป็นได้ นั่นก็เป็นขึ้นกับข่อยอยู่นั่น
อ่า
ในเขาก็สิเฮ็ดให้อยู่แล้ว
อ่า อ่าเป็นว่าไง
แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแต่ว่าเฮาใครเคลียร์กันซื่อ
อืมอืมบ่เป็นหยังขอแต่ว่า
อืม
ขอแต่ว่าให้มันมีหั่นนะเออเออให้มันมีแหละบ่เป็นหยัง
มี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  มี
เพราะว่าเราก็ยังสิเข้ามาอัปเดต
บัด
ว่า
อยู่ได้เนาะ
บัดบัดเจ้ามามื้อหน้าล่ะมีแต่เอาใบนะแจ้งให้เจ้าเบิ่งมื้อนี้เขาลงลายเซ็นเรียบร้อยแล้วพยานเขานะใบ
แม่ อืมอืมอยู่อยู่ในอันอยู่ในบ้านนี่บ่ได้มีแล้วบ่ใบซื้อขายบ่ได้มีใบบ่
บ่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 ได้มีใบ
ต้องไปเอาไปเอาดูดูพุ่นต่างหากอีกบ่อยู่ไสไปเอา
เออไปซื้อเอาอยู่เมืองหมดแหล้ว
อื
เอาไปซื้อเอา
ม
เราต้องไปซื้อใบเปล่าๆมาให้เราอีก
บ่เราไปเราเฮ็ดเองเราเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอง
อืมเราไปซื้อเอา
อ่าแต่เก่ามันต้องในบ้านน่ะต้องมีต้องมีมาให้อยู่แล้วแต่ว่าคือบ่มีเพิ่นก็ไปซื้อเอามันใบใบบ่เท่าใดดอกเนาะมาแต่เพิ่นเขียนเขียนแหละมีแต่ว่าให้ฟังนั่นฟังนี่เซ็น
อืม เอาเราไปซื้อเอา อืม เขียนเขียนไป
แล้วก็แล้วพยานฟังนั่นฟังนี่แล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว อืมแล้ว
อ่าขอแต่ว่าให้มีในบ้านเซ็นรับห้อง
เออก็ เออแม่น
อืมแล้วได้ บ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า แต่ก็เคยมีอยู่บ่เตียงก็เคยซื้อที่แบบว่ามันบ่ท่วงบ่ทันแล้วก็เอามาให้น้ำลังนี่ก็มีคือกัน
มีมี
อันนี้เว้าเว้าแบบเพิ่นบ่ทวงบ่ทันเนาะ
มี
อืมอืมบ่ทัน
บ่ทงบ่ทันนี่นะเรื่องมีนี่มีอยู่
ก็ อ่าอ่าอ่าบ่เป็นอันนี้เฮามาโจโจมื้อนี้เลยนะบ่ได้เตรียมการกันเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยาก
เออเออเพราะว่าหาก็บ่ทันเลย
อ่าบ่ทันแต่บ่เป็นหยังหรอกอันนี้ในหลักฐานเฮาก็มีในคลิปนี่แหละเฮาถ่ายไว้แล้วเรียบร้อยบ่ยากดอกบ่ยากพี่น้อง
แม่น แม่นแม่นแม่น ก็สำคัญอยู่นี่แหละ
อ่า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 พี่น้องเอ้ย
<laughs> เป็นจังได๋จังได๋ก็อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวอ้าวบัดนี้พาเฮาย่างเลาะฮอบฮอบเบิ่งดู
ไปแม่ไป
ฮอบเบิ่งดู
พาเลาะตามนี่เลยนี่นี่นี่เลาะตามเขตแล้วก็
อืมใช้ใช้ผู้ใดเจ้าของที่หั่น
นี่แหละของคนเขา
อ่าเอาไปรูปอยู่หุ่นอยากได้บ่ลูกชายอยากได้รถบ่
กับเจ้าของดินไป
อ่า
ไปไปพาเขาเลาะนี่เลย
เศรษฐีคนใหม่
ตามแดนเลย ไป
ไปนำกันนะนะไปผู้บ้านก็ไปไปไปอ่า ต่างย่างออกกำลังกายน้ำเลย ยั่วให้ในบ้านย่างห้อมลงก่อน <laughs> เมื่อยเฮ้ยบ่เมื่อยดอก อ่านี่ตอนนี้ แต่พูดอันนี้ทางแต่พูดมาพี่
เออ
ตามเสานี่บ่
อ่าไปมานี่ โดย
นี่
เออไปนี่พี่น้องไงไปพูด อืม
โอ้กวางเติบแล้วดิ
ห่วงแล้วโอ้
ตอนที่ร้านกี่บ้านเฮานี่ตอนนี้ห่วย
โอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก
เป็นเจ็ดสี่ผู้หนึงนะข่อย
บ่ได้ดอกกีฬาเขาบ่ขายดอก
พี่ได้ อ้อมมาพี่ได้ อ๋อ
ป้าทางไว้อ้อมพุ่นเลย
แม่น อ้อมมานี่บ่เฮือนนี่แล้วเพิ่นสิย้ายออกเนาะอ๋อแล้วเพิ่นสิย้ายออกพี่น้องเอ้ย แม่นเวิงนี่แม่นเบิดเลย
เวิ้งเฮือนนี่แหละ
แม่น
ยันรถทางคุณบ่
แล้วก็มาใช้มานี่บ่มาพี่ มาพี่ พี่ มาพี่ มาฮอดพี่ พี่ พูด
ฮักกว่าพุ่น
พูดออกไปทางพูดนี่ ป๋อ พี่น้องเอ้ย
เจ้าของนี่แหละ
กว้างกว้างกว้าง
ห้องนี้บ่แม่นเนาะห้องนี้
ห้องนี่ไว้อันน่ะเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
พุ่นได้พี่น้องเลย
ปู โอ้สี่ล้านพี่น้องเลย
สี่ล้าน
เป็ด
พุ่นติ
เจ็ดพันกว่าบาท
ซื้อไว้
เจ็ดเจ็ดพันกว่าบาท โพดโพ เอา ฮะ
หาสิมาหา
บ่ได้อันนี้มันพี่น้องเพิ่นต่างเพิ่นเอาให้เด้บ่ยาว เออ
ชื่อก็สิกลัวอยู่
แต่ว่าคน
อุ้ยไปยากวันก็นี่ก็
ก่อนเตรียมนี่
โอ้
โอ้ยเนาะเป็นนี่
อ่า
เดี๋ยวฟ้าหมุนบ่ฟ้า
ไปย่างคุณนั่น
ฮะ บางทีได้มาฮอดพี่เด้พี่พี่ เออพี่ พี่น้องเอ้ยอ๋อ อ่าอะตึมเลยติ
บ่มีบ่
มามาตึมลายได้เถอะนี่ <laughs> ตึมใหญ่ เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วบ่
ตาตะบอเลย
ว้าเจ้าโอเคพี่น้องเนาะ
นี่แหละนำทาง
เด้อ
มาฮอดพี่
มาพี่ได้นี่ ตีนกานอนเลย
โอ้ยชุดตะวันตีลังกา
อืมเด้อ เออพี่น้องเอ้ยลุงเฮิม
ว่าข่อยเฮ็ดเมื่อกี้ผ้าห่มข่อยซาพื้นข่อยโยนลงบาทเดียวเลยเมื่อกี้นี่
ใส่ยูนลงใช้ด่ะ
โยนอยู่ใช้น่ะ
บาทมันโอ้
แต่โคก
บัตรแกง
สันบ่ใช่
ว้า
คือเวนอยู่ในใช้ข่อยโยนในทางมาแต่ทางให้จังซี่แต่ละคน
อ่า
เนาะ
หนาวเนาะ
หักแล้วแบบนั้นน่ะคือที่เจ้านี่แบบนี้
อ๋อสบายดีน้องซุก เรายังไม่ได้สบายดีกล้องเลยนะ
สาวชุบเชโน่ว่ะเอ้า
โมแมนอันนี้ซุกเซปูน
ซุกเชปูน
เออซุกเซปูนเป็นไงนะ
พิงไฟพี่น้องเลย
น้องไม่รู้
แม่นบ่
เบิ่งอันนั้นนั่นอันน่ะควันยางเขา เด็กน้อยเนาะ ใช้อันนั้นได้สัตว์ผู้อันนั้นเพิ่น อ่าเฮ็ดจังใดก็อันนี้คือว่าใช้ อ่าพ่อเพิ่นแม่เพิ่นนั่นแล้ว
ไปไปเนี่ยไปเนี่ยไปไปช่วยไอ้เพื่อนไป
มีอย่างนี้บ้าดิ
เพราะว่าเป็นไข้เป็นหัว
เอา ได้ที่ได้ทางน่ะเป็นไข้แล้วบาดนี่
ว่าแท้
น้ำเอาน้ำเอาไหม น้ำมันยาบ่อยู่ไหนเว้ย
เป็น เป็นไข่บ่
ไอ้ละยวดเว้ยเจ็บ
แม่กับลูกบ่
กับลูกเลยนะ
อันนี้แม่อันนี้ลูก
ปาโธเนาะ
เราว่าว่าเอาผัวตั้งแต่
อายุหนึ่งปี
มประทันมาผู้เราอ่ะ
มอประทันมาโอ้ยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ อ่าอายุจักปีก็ บ่ฮู้เลย
ปีปีทางให้
ปอ คักนะผู้ว่านกะ อ่า
บ่นี่
ฮะ
แม่น
เมสาวสุก
อ๋อก็เดี๋ยวว่าเมียได้บ้าน
อ่า เป็นไง
เมียบาดมือแล้ว
เมียได้บ้านมือแล้วมือแล้ว
เมียบาด
มือมือนี่คือเมื่อเนาะ
ผู้ไทยก็ได้แต่ควันมันชื่อบ่ได้มีคุ้มอย่างได้ได้
บ่อะไร
โอ้ไทยเบื้องหลังนี่ก็เฮ้ย
เบื้องหลังแล้วนี่บ่เห็นบ่
เดี๋ยวกันแห่งอู
ยุเอาเจ้ากับไทยคนนี้
ได้อยู่ได้บ่
เบิ่งเบิ่งคนชวนให้เด้อเด้อเด้อว่าไปรถปกติ
อ้าวแต่สิเป็น
ลุงถ่ายคลิปอยู่บ่ลุงเนาะ ลุงถ่ายคลิปบ่
หา
ง่ายก็ใช่
ใช่ก็ถ่ายอยู่
หาเรื่องอยากใช่ได้เนาะ อ่า
เดี๋ยวเจ้าอยากเจ้าเห็น
อยากใช่ได้
ก็จับกล้องให้
เอาพูดนะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วเบื้องหลังชื่อ
จับพอดีไฟติดไม่ชั่นเลยเนาะแค่นี้
ไม่กระทั่ง
อืม
มรณภาพได้บ่ มรณภาพ
บุญก็คือกันนะหาง
ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มันก็ยังอ่าบ่โอเคคือเก่า ทางในบ้านเฮานี่ก็ยังยัง
ยังยืน
บ่ยังบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย
พักบ่นี่
อ่าเพราะว่ายังเราก็ยังใช้ลูกน้องไปตัดไม้บิ๊กอยู่ เนาะเพื่อสิมาพิมพ์กระดาษ <laughs> เป็นใบชื่อขาย <laughs> บ่ยอกบ่ยอก เออ โอ้ยเนาะ
อันเดี๋ยวท่านว่าซี่นะ
ฮะ
อยากอยากถ่ายรูปน้ำ
อยากถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ้าวก็ได้ได้สิเป็นหยังบ่ยาวถ่ายรูปบ่ได้ชื่อบ่ได้เลข อ่า ไป
ขนม
อ่าอ่ะโอเคเนาะอ่า มาแล้วตาตูบตาโปไปยังกันนะเอ้ย พี่เจ้าของนั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจ้าของที่ดิน
โดยสบายดีเด้อเป็นไง เป็นไข้ กินแล้วยาน่ะ บ่มียากินบ่ เอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปหายามาให้ก่อน เป็นไข้ตั้งแต่ลูกตาย เออแบบแบบแบบว่าง่วงเงาด้วยนะเราก็เนาะคิดลายคิดลาย เออ อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ โอเคโอเคมีอยู่พี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ก่อนเด้อแป๊บนึง โอ้ย อันในบ้านเอาปลากระป๋องให้มือซิมกับสปอนเซอร์เด้อ
เจ้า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 
โดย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 กมุกขอบใจหลายๆบืน
ขอบใจ
บืนเจอกันเดี๋ยวบืนจังเอามาเรียบร้อยอยู่ดอกบืนนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
มีแต่มาแล้วมาแล้วจะเซ็นไปรถ
เออเออมีแต่เซ็น
เพราะว่าเฮาเฮามาแล้วสิถ่ายเพิ่นเบิ่งให้เพิ่น อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะหลักฐานแล้วก็แล้วแหละบ่มีหยังมากมายแล้วท่านี้เฮาคุยกันแล้วแหละ
เจ้าเจ้า
อ่าบืนเจอกันได้เด้อ ขอบใจขอบใจขอบใจไอ้ ห่วยป้ายทะเบียนรถไม่ใช่บัตร
ไปรถ
โอเคโอเคโอเคมันเฮียบ่ โอ้ยเนาะ เอาเอาเอา มาพี่น้องเอ้ย เอาไปกินไปกินก่อนเอ้ยเด้อ อ่ากินนั่นน่ะสมมุติว่าเจ้าเป็นไข้แห้งนี่ก็ กินข้าวแรงแล้วแล้วก็อ่ากินสองเม็ดแน่นอนเด้อ อ่าถ้าว่าเป็นธรรมดาก็กินเทื่อละเม็ดเช้าเที่ยงแลง เด้อพอตู้มาพี่พอตู้ อ่าเช้าเที่ยงแลง โดยเข้าใจอยู่เนาะ
เข้าใจ
โอเคเอาเอาถือไว้ อ่ามีมีแต่ว่าบื้นแหละ เฮาทางเฮาสิมาซื้อที่ให้ให้เพิ่นเฮ็ดเซ็นใบซื้อขายก่อน มันยังบ่แล้วมื้อนี้เด้อมันบ่ทันมันค่ำเด้อ เฮาก็เฮาก็อยู่เบิดมื้อพี่น้องเคลียร์ให้เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านน่ะนอกเมืองเนี่ยเพิ่นต้องไปซื้อใบซื้อขายอยู่ในเมืองอีกมันก็ยากพี่น้องเอ้ยบื้นบื้นเดี๋ยวเฮาเข้ามาใหม่เด้อ อ่าไปไปพักไปผ่อนซะประตูโดยสบายดีสบายดี อ่าสิได้ที่ใหม่บัดเป็นไข่บัดนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องหน้าตาแล้วก็ง่วงเงาเนี่ย
มือมือก็ลอย
อืม โดยโดยโดย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปไปหาพักหาพรลูกอยู่ไปจังไดอยู่จินจังไดลูกเต้า อ่าลูกอยู่เฮือนผมบ่ เออโดยโดยอ่าโดยโดยโดยไปไปพักไปพร อ่าอันนั้นอยู่บ่อันนั้น ลมพัดหญ้าจะไปเฉพาะคืนนี่นะไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยจักสิอยู่ในใดนะเอาอดเอาอดเอาจังหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเนาะ เอ้ยโดยโดยไปไปไปพักไปพักไปพร ไปโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า อ่าทาง อ่าเพิ่นนี่ พร้อมบ่ล่ะทางพยานหลักฐานอหย่างต่างๆพี่น้องเอ้ย พยานสองก้ามสองพายเนาะแต่ว่ายังยังขาดแต่ว่าใบซื้อขายเพิ่นยังบ่มีเซ็นให้ อ่าแต่ว่าทางทางอ่าในบ้านนี่ยังเพิ่นก็รับรองให้เพิ่นน่ะเพิ่นจะได้ก็สมมุติว่ามันบ่ท่วงบ่ทันก็แม่นว่ามื้อหน้าเนาะ บัดนี้บ่เตียงก็ยังบ่พอซื้อมีแต่ว่าถ้ารอให้เพิ่น อ่าเอาใบซื้อขายมาก่อนมื้ออื่นถ้ามื้ออื่นบ่ทันก็จำเป็นต้องได้ซื้อให้เพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็บ่กล้าโน่นิ่มดอกเพราะว่าทาง เฮาก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานอยู่เพิ่นก็บ่ค่อยนั่นกันดอกพี่น้องเนาะแต่ว่ามันสิช้านี่บ่ได้ใจเฮานี่แหละอ่าบางบาง บางบ่อนบ่เตียงก็เคยซื้ออยู่อ่าแต่ อ่า ซื้อให้ก่อนแล้วก็ใบซื้อขายมานํหลังก็มีพี่น้องก็มีคือกันเนาะ อันนี้ก็คือกันพี่น้องเอ้ย อ่าไปไปบ่เตียงก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สักครู่สุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ อ่า <laughs> ตาก็ยังบ่เห็นโพดโพ โอ้ยเออๆๆ